สวัสดีค่ะ แม่บ้านพากินจ้า มาเลยค่ะ วันนี้กินตำทะเล ตำกุ้งสดใส่กับหมึก แล้วก็ลูกชิ้นเหมือนเดิม กินเลยจ้า เจ้านิวหิวแล้ว ผักเฮาก็บ่มีหยังเด้อจ้ะ มีอันฟันฟ้ากับผักชะอม ผักคะ ผมยุ่งขนาดมึง เพิ่งเลิกงานเช้า อันฟันฟ้า ผักคะ ผมเป็นอีเพิงเลยมึง กุ้งสด
อีเพิงแปลว่าอะไร
จักละ เขาว่าอีเพิงกับอีเพิง เอากระเทียมโทนมาให้นะ ลืม เอามือลงลูก ลูกจะซ้อนทำไมเอาไป มึก ลูกชิ้นเข้าใจชิ้น
ลูกชิ้นเป็นยัง
กระเทียมโทน
หนูคุณ
มืดมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว ลมเย็นด้วยบัดนี้ เพิ่งเลิกงานแล้วจ้ะ ผมก็ยุ่งอยู่ ใส่เสื้อสีเดียวกันอีก บ่ได้นัดกันนะ
กางเกงกับสีเดียวกัน
<laughs> ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น ตำเองก็สิแซ่บเองก็สิว่าแหล้วเนาะ <laughs> แซ่บอีหลี ถ้าอยากกินก็มาเด้อ สิตำให้กิน
ดูกี่อยากมีซอง
ว่า
แม่น
เขียนไว้มือแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่บ้านหน่อยเด้อจ้า
กดคอมเมนต์นำครับ
เป็น กำลังใจ ให้แม่บ้านกับน้องนิวเนาะ <laughs> สองไม่รู้คนผู้หาย ผู้หายเหรอ
หายได้ทุกมือ
<laughs> ว่าพื้นผู้ขี้ร้ายเห็นไหม โมเมนต์ผู้หายแบบนั้น <laughs> มันบอกขี้ร้ายเหรอ
ฮะ
มันบอกขี้ร้าย
บอก
จะหล่อมั้งนะ หล่อมั้งไหน โคตรน้ำยังยกเลิก เนี่ยจุ๊บจ๊ะ ลูกชิ้น
นี่กุ้ง
เพิ่งกินกุ้งทอด กุ้งทอดก็หัวกุ้งทอด
ที่จริงมีตกกุ้งนำแต่กินเบิดแล้ว
อ่ะ อิ่มละ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ